สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม นะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับ ที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆนะ ดังที่พี่ๆเห็นอยู่ด้านหน้านี้เลยนะครับอ่าวันนี้ผมก็ไปได้พระสมเด็จมาหนึ่งองค์นะครับ ได้พระสมเด็จมาหนึ่งองค์นะครับ ก็เบื้องต้นก็ได้มาอ่าสักสอง สององค์นะครับ แต่ว่าก็จะลง อี พี ละองค์นะพี่ๆนะอ่าก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับ พี่ๆนะอ่ามามาชมกันเลยนะครับ พี่ๆนะอ่าพี่ๆท่านใดนะครับ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับ มา มา อ่ะ ก็ต้องมากรอบแบบนี้เลย อันนี้ผมแกะไปแล้วนะพี่นะ ผมแกะบิดห่วงไว้แล้ว เพื่อจะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะพี่ อ่า เห็นไหมครับพี่ๆนะ องค์นี้เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่เห็นไหมเส้นซุ้มใหญ่ๆเลยพี่เห็นไหมครับ อ่า เส้นซุ้มใหญ่ๆ องค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระเนื้อ เอ เลยนะพี่นะ ผ่านการใช้นะครับ ผ่านการใช้แต่ไม่ได้ใช้สึกไม่ได้ช้ำขนาดนั้นนะพี่นะ พื้นยังเห็นมีคราบแป้งขาวๆเห็นไหมอ่า ส่วนที่โดนสัมผัสเห็นไหม ก็จะเป็นเนื้อหนึบหนับหนึกนุ่มนะพี่ๆนะ เห็นไหมสวยทะลุกรอบเลยนะครับ เกรดเอียงๆไหมซอกรักแร้ฝั่งนี้สูงฝั่งนี้ต่ำเห็นไหมอ่า แล้วก็ใต้ฐานเส้นนี้ก็จะมีเส้นนะ อ่า นะครับ ดูด้านหลังนะพี่นะ เห็นไหมด้านหลัง โอ้โห พี่จ๋าด้านหลังแบบนี้นะ อันนี้เนื้อตุ๊บตับเนื้อหนึกนุ่มเลยนะครับ อ่า องค์นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเนื้อ เอ เลยก็ได้นะพี่นะ เป็นเนื้อ เอ เลยก็ได้พี่ แต่ยังไม่ใช่ เอ บวกบวกนะพี่นะ แต่ยังไม่ใช่ เอ บวกบวก อ่า ต้องบอกว่าเป็นเนื้อ เอ เลยก็ได้ แต่ว่ายังไม่ใช่ เอ บวกบวกนะพี่พี่ อ่า เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะ อ่า แกะให้ดูนะครับ องค์นี้นะครับพี่เอาไป เจ็ดพันห้าร้อย บาทพี่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาท เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองพี่พี่จ๋า อ่า นะครับ เห็นไหมดูเนื้อหาเลยครับ อ่า เดี๋ยวผมขยับไฟแป๊บหนึ่งนะพี่พี่ อ่า นะครับ เห็นไหมครับ องค์นี้พิมพ์ใหญ่นะครับ อ่า องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่พี่นะ พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่สวยๆเลยนะพี่พี่จ๋า เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมเส้นซุ้มใหญ่ๆนะพี่นะ เส้นซุ้มใหญ่ๆนะครับ อ่า เกตเอียงมาขวามือเราซ้ายมือองค์พระนะพี่นะ อ่า วงแขนนะครับ ทิ้งดิ่งหักศอกลงมาแล้วก็ โค้งตวัดขึ้นไปทางนี้นะครับ เห็นไหมอันนี้สูงอันนี้ต่ำเห็นไหมซอกรักแร้ อ่าตรงหน้าแข้งเนี่ยก็จะเห็นเป็นคล้ายๆร่องเป็นรอยเป็น อ่าปลายเท้านะครับ ฐานชั้นที่หนึ่งก็จะมีเส้นเห็นไหม ยังมีเส้นแซมเห็นไหมครับ องค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระที่สวยอีกหนึ่งองค์นะพี่นะอ่าดูเนื้อจริงๆเขานะครับ เนื้อจริงๆเป็นอย่างนี้นะพี่นะ เนื้อจริงๆเป็นอย่างนี้นะครับพี่เอาไป สามพัน เอาไป เจ็ดพันห้าร้อย บาท องค์นี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทพี่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆนะเมื่อกี้ก็ พูดผิดไปนะครับพี่นะ องค์นี้เอา เจ็ดพันห้าร้อย บาทพี่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เห็นไหม อ่าเรามาดูใกล้ๆพี่เนื้อเห็นไหมโอ้โหเนี่ยพี่จ๋า ดูดิครับเนี่ยในส่วนที่เขาหลุดล่อนออกไปนะพี่นะเห็นไหมเป็นโพรงๆเลยเห็นไหมครับเห็นไหม อ่าเนื้อหาเป็นโพรงๆเลยพี่ข้างในเป็นเนื้อเป็นก้อนๆเห็นไหม มีรอยย่นๆเลยนะพี่นะเห็นไหมรอยเซ็ตตัว อ่านะครับเห็นไหม อือหือองค์นี้นะ บอกเลยนะครับใครเห็นคลิปแล้วสนใจรีบทักรีบแอดไลน์หรือรีบโทรมาเลยนะพี่ รีบแอดไลน์หรือรีบโทรมาเลยนะบอกเลยว่าสวยๆแบบเนี้ย มีแต่คนจ้องจะ เป็นเจ้าของนะพี่นะแล้วดูด้านข้างเห็นไหม ด้านข้างเห็นไหมการตัดเห็นไหม นี่เวลาเขาใช้ตอกตัดหรือของมีคมที่ตัดนะครับนี่เห็นไหม อ่ามวลสารก็จะหลุดล่อนออกไปพี่เห็นไหม เนี่ยเป็นโพรงๆอย่างเงี้ยเห็นไหม ดูดิครับด้านข้างตัดเรียบร้อยไหมครับ เห็นไหมครับด้านข้างตัดเรียบร้อยมากพี่พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่ๆนะเห็นไหม อ่าตรงนี้มีขยื่นขยื่นเลยนะพี่ตรงนี้มีขยื่นขยื่นเลยนะเห็นไหม อ่าเนี่ยมนต์เสน่ห์นะครับนี่เนื้อจริงนะองค์นี้เนื้อจริงแบบเนื้อจริงเป็นแบบนี้นะพี่ อ่าเนื้อจริงเป็นอกแบบนี้นะครับพี่จ๋า องค์นี้เอาไป เจ็ดพันห้าร้อย บาทพี่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทอ่าพิจารณาดูนะครับพี่นะเห็นไหม เห็นไหมครับนี่ อ่าดูพิมพ์ทรงนะครับพี่ๆเห็นไหม อ่าดูดิครับโอ้โห องค์นี้นะใครได้ไปคุ้มเกินคุ้มพี่อ่าดูด้านหลังพี่ ดูด้านหลังเห็นไหมครับนี่เนื้อจริงเป็นอย่างนี้นะพี่นะองค์จริงเนื้อจริงเป็นอย่างนี้นะองค์จริงเนื้อเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมครับเห็นไหมดูรอยย่นดูเม็ดมวลสารเห็นไหม เม็ดผงดูพี่พี่เห็นไหมคราบแป้ง โอ้โหพี่ ผมบอกเลยนะว่าอย่าให้พลาดโอกาสเลยพี่โอกาสโอกาสดีๆพระสวยๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยนะพี่นะ ไม่ได้มีมาบ่อยนะครับไม่ได้มีเสิร์ฟให้พี่บ่อยๆนะผมบอกเลยนะครับพี่ๆเห็นไหม ดูเนื้อหาสิครับดูเนื้อหาสิพี่เห็นไหมเป็นก้อนๆเลยนะ ไหมรอยย่นเห็นไหม นี่เห็นไหมครับนี่ อ่าเห็นไหม อ่าองค์นี้เอาไป เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะพี่นะเห็นไหมดูด้านข้างเห็นไหม อือหือ สุดอะองค์เนี้ยพี่สุดอะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ อ่ารีบทักมาเลยพี่รีบทักมาพูดคุยกันเลยนะรีบทักมาพูดคุยกันเลยนะครับนี่ถ้าชอบนะพี่เห็นไหมเนื้อจริงนะองค์เนี้ยเนื้อเป็นแบบนี้นะองค์จริงเห็นไหมพี่เห็นไหมใบหน้าเห็นไหม อ่ากลมเป็นผลมะตูมเรียวเป็นผลมะตูมเลยเห็นไหม นี่ดูนะครับนี่เห็นไหมมี พวกเศษพวกเกสรดอกไม้อะไรที่เขาหลุดร่อนออกไปพี่ ชิ้นส่วนที่เขาย่อยสลายได้เขาก็หลุดร่อนออกไปเห็นไหม อ่าส่วนที่ไม่ย่อยสลายก็ยังอยู่เห็นไหมเป็นผงเห็นไหม นี่เห็นไหม โอ้โหพี่แบบนี้นะแบบนี้นะครับพี่ๆนะใครไวใครได้ไปนะครับพระท่านเลือกเจ้าของนะพี่นะอ่าคนที่มาไวทัก ก่อนคนนั้นนะครับพี่ได้เป็นเจ้าของแน่นอนนะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะพี่นะมาหลังก็ต้องรอองค์ใหม่นะพี่ๆ เห็นไหมครับดูเนื้อจริงๆนะครับพี่จ๋า โอ้โหแบบนี้พี่เอาไป เจ็ดพันห้าร้อย บาท เจ็ดพันห้าร้อย บาทคุ้มเกินคุ้มพี่คุ้มเกินคุ้มนะครับต้องบอกว่าคุ้มเกินคุ้มนะครับพี่ๆนะอ่า สำหรับคลิปนี้นะครับพี่ๆก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ